สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยนะคะวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลอีกเช่นเคยนะคะพบกันในตอนนี้เนี่ยเราก็ต่อเนื่องกันนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของระวังน้ำผึ้งหยดเดียวคือตอนที่แล้วเนี่ยก็ได้ชี้ให้เห็นนะคะว่าน้ำผึ้งหยดเดียวอันอาจจะเกิดมาจากตรงไหนได้บ้าง เตือนสติดังๆซึ่งคุณเผด็จขอใช้คำว่าคุกคามไปที่สวนะคะหรือแม้แต่กระทั่งกกตเองก็ควรที่จะต้องคิดให้ดีๆเหมือนกันทีนี้กลับประเด็นเรื่องของการกลับบ้านของอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็มีบางส่วนมองว่านี่อาจจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวเหมือนกันนะคะเพราะก็ต้องยอมรับว่าอดีตนายกทักษิณเนี่ยคือบุคคลที่ มีคนรักเยอะแต่ก็มีคนที่ ขออนุญาตใช้คำนี้ว่าเกลียดอ่ะก็มีทั้งรักและเกลียดนะคะเคยมีคนออกมาชุมนุมขับไล่เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นตอนกลุ่มพันธมิตรหรือแม้แต่กระทั่งในยุคของกปปส และรอบนี้ถ้ากลับมาอีกจะกลายเป็นอีกหนึ่งชนวนที่เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวของอีกฝั่งหนึ่งไหมอ่ากับที่คุณเผด็จใช้คำว่าเขากับเราจะเป็นของเขาหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวช่วงนี้มาพูดคุยกันนะคะกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิพันธ์หรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ ว่าด้วยตอนที่แล้วเขากับเรา ได้เห็นกันแล้วว่าใครคือเขาและใครคือเราและได้เห็นแล้วว่าอะไรที่จะนำไปสู่น้ำผึ้งหยดเดียวบ้างทีนี้คุณเผด็จคิดยังไงที่บางส่วนก็มองว่าการกลับบ้านของอดีตนายกทักษิณนี่ก็เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวสำหรับเขาเหมือนกันอ่า
คือผมว่าครอบครัว ชินวัตรคิดถูก
ค่ะ อืม
คิดถูกนะ เพราะว่าวันนี้ในสถานการณ์ที่ยังอึมครึมเนี่ยนะฮะ ยังมีการพยายามที่จะขัดขวาง การเป็นรัฐบาลของ แปดพรรคการเมือง นะฮะ มันยังมีความ ประสงค์ที่จะหยุด ตัวนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล
อืม
ด้วย เรื่องราวต่างๆเราลองมาคิดดูนะว่าการมีหุ้น สี่หมื่นห้าพัน หุ้น
อืม
ในศพของ ไอ ที วี
อ่าใช้คำว่าศพนะคะ
ในศพมันตายแล้วนี่
อ่า
มันตายโดยคำสั่ง รัฐบาลคำสั่งศาล
แม้บางคนจะบอกว่ายังไม่ตายก็ตาม
เมื่อมันอยู่ในการ เออมันจะเป็นซากอยู่
อืมอืม
เพราะในซากเนี้ย แต่จริงๆแล้วมันเป็นศพ
คือตายแล้ว
นะคะแนน สี่หมื่นห้าพัน หุ้นในในศพเป็นล้านล้านหุ้น
อืม
มันมีความหมายขนาดที่จะให้ประเทศนี้ต้องไปเสี่ยงกับเรื่องนี้ไหม มันมีราคาพอไหมเมื่อเทียบกับการที่
อืม
คนสิบสี่ล้านคน ยอมรับนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลว่าที่นายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล คะแนนสิบสี่ล้านสี่แสนคะแนน การยอมรับของ อีกสิบล้านคะแนนของพรรคเพื่อไทย เพื่อสนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ มันคุ้มไหม กับการจะปลดเขาด้วยเรื่องจิ๊บจ้อย เรื่องที่มันเล็กกว่าฝุ่น แต่เอามาบังโลกทั้งใบ เอามาบังประเทศทั้งประเทศเอาบังความต้องการของคนแปดพรรคสามสิบล้านเสียง มันถูกหรือผิด
อืมจะไปมองว่า
การที่เราครั้งหนึ่ง เราเคยเปลี่ยนแปลงคุณสมัครสุนทรเวชเพราะแค่
อืม
ไปผัดอาหารในกระทะแต่เราทำลายนายกรัฐมนตรีและพรรคการเมืองหนึ่งพรรคซึ่งมีประชาชนที่มากที่สุดเลือกมา
อืม
นะ นั่นเป็นการใช้อำนาจ ที่ทำให้บ้านเมืองนี้วุ่นวายมาจนถึงวันนี้
อืม
จากนั้นเคยมีความสงบเกิดขึ้นไหม
อืม
จนต้องมาใช้อำนาจปืนบังคับควบคุม จากนั้นก็มีผู้ต้องหาจำนวนมากเข้าคุก แล้วคุณเคยชนะไหมในการเลือกตั้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณในครอบครัวชินวัตรบอกว่าคุณทักษิณอย่าเพิ่งกลับมาเลยเดือนนี้ก็เดือนนี้มันอยู่ในระหว่างการต่อสู้ระหว่างอำนาจเก่ากับอำนาจใหม่ คุณเข้ามา เขาก็จะเป็นเหตุ ในการปลูกคนที่ไม่ชอบทักษิณหรืออยู่ฝั่ง นะและคนที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้ออกมาเดินขบวนอย่างที่มีคนขู่คามขู่มาว่าจะเอาคนลงถนนนะฮะ ก็มีคนพูดคำนี้ออกมาแล้ว นะฮะ ก็ เราจะลองดูกันนะฮะ เอาไว้ไว้ให้คุณทักษิณมาจัดรัฐบาลเสร็จก็ได้เพราะตอนนี้ การที่เขาไม่มาไม่ได้แปลว่าเขากลัว นะ ไม่ใช่กลัวคุณไม่ได้กลัวมึง
อืม
นะเขาไม่ได้กลัว เขารู้เลยว่าไม่มีราคา มันชัดเจนมากคนที่ยืนอยู่แล้วมีคนอีกยี่สิบเก้าล้านคนยืนอยู่ข้างหลังเขาจะกลัวใคร กลัวใคร ให้มึงให้เป็นราชสีห์ตัวเดียว ก็ไม่กลัว นี่มันไม่ใช่ราชสีห์ด้วย นะไม่ใช่ราชสีห์ไม่ใช่แม้กระทั่งเสือ
แมวป่า
แมวเป็นสัตว์น่ารัก
<laughs>
แมวเป็นสัตว์น่ารักเอาละแค่นี้พอ ไม่ใช่มันไม่ถูกต้องพวกคุณทำมาแล้ว
ค่ะ
แล้วเป็นแล้วตอนจบเป็นยังไง
อืม
ติดคุกไปกี่คน เป็นคนครึ่งคนครึ่งคุกอยู่ตอนนี้ใช่หรือเปล่า ลากเรื่องยาวคดียาวนานมาเนี่ยจนถึงวันนี้เป็นสิบสิบปีก็ช่วยคุณเต็มที่แล้วนะ แต่อยากจะมาก่อกรรมก่อเวรใหม่ก็เชิญ บอกจริงตรงนะผมไม่อยากเห็นเขาทำ
อื ม อืม
อยากท้าให้ทำมันได้จบสักที
อืม อืม
ไอ้สิ่งแปลกปลอมมันได้จบไปสักที
อืม แปลว่าคุณเผด็จมองว่าควรจะหลังกรกฎาคม
ใช่ฮะ
เพราะว่าภายในกรกฎาคมที่ว่าเนี่ย
ใช่ คือเขาไม่อยากเขาไม่ได้มาไม่ได้มาเพราะกลัวเขามาเพราะเขาไม่อยากให้วุ่นวาย
อืม
เขาอยากให้บรรยากาศหลังการเลือกตั้งมันไปในคันลองที่ไปสู่ความสงบ ไปสู่สิ่งที่มันถูกต้องและเป็นจริง ไปสู่วิทยาศาสตร์ ทางการเมือง
อือฮึ
คือผู้ชนะในการเลือกตั้งก็ต้องเป็นรัฐบาลยังคุณจะเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาทำไมคุณเขียนกติกาที่โหดร้ายที่สุดอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
ไม่มีใครเป็นรัฐบาลได้หรอกครับ
อืม
ถ้าไม่ประชาชนสามสิบล้านคนไม่ลงมาลงมาลงเสียงให้ คุณไปมองภาพแบบเดิม แต่ประชาชนตอบคุณด้วยภาพที่ไกลใหญ่กว่าเดิม คุณประเมินไว้แค่นี้ประชาชนตอบคุณด้วยจำนวนคุณคุณประเมินไว้นี่คือ ทะเลสาบ แต่ประชาชนตอบคุณด้วยน้ำในมหาสมุทร
อืม
ไม่มีราคา ไม่มีใครกลัวพวกคุณอีกแล้วสิ่งที่คุณต้องจำให้ได้
ค่ะ อืม
นะมีคนจำนวนมากเลยพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับคุณ
อือฮึ
แต่ความสงบมันต้องมาก่อน
ค่ะ
ถ้าเราสามารถ เปลี่ยนแปลงทุกอย่างจากการเลือกตั้งครั้งนี้ไปสู่การมีอำนาจของฝั่งที่มาชนะการเลือกตั้งอย่างสุขุม คัมภีรภาพ แล้วก็ไม่ให้บ้านเมืองวุ่นวาย ให้คนทั้งโลกเชื่อว่าเราเป็นประชาธิปไตยแล้วนะฮะ นั่นก็คือการนั่นก็คือการ ต่อสู้กันเพื่อรักษาสามสีของของธงชาติไทยให้ยืนยงคงอยู่
อืม อือฮึ
นะ เราไม่ต้องมาร้องเพลงหากสยามยังอยู่ยังยืนยง นะฮะ
อืม
เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยไม่ใช่ครับ เราไม่ต้องมาร้องเพลงนี้กันอีกแล้ว ให้ประชาชนเขา ร้องเพลงของเขาขึ้นมาเอง
อืม
ในการเลือกตั้งคะแนนเสียงทั้งหมดมันคือเพลงที่เพราะที่สุดในวันนี้
ค่ะ
นะ
ทีนี้ถ้าสมมุติจะเป็นไปได้ไหมคะว่า ความไม่สงบ ความวุ่นวายนี่แหละ ที่อาจจะเป็นช้อยและเป็นทางเลือกให้มาเลือกความสงบจบที่ลุงตู่
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วฮะเพราะลุงตู่ท่านก็ตอบคำถามนักข่าวซึ่งเซ้าซี้ทุกวันถามเขาทุกวัน อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นก็เซ้าซี้ท่านก็หลบเลี่ยงทุกครั้ง ท่านก็รู้ว่าเขาเป็นทหารนะ เขาเรียนรู้สงครามมาทั้งชีวิตเขารู้แพ้คืออะไรชนะคืออะไร เขาประเมินค่าค่าศึกได้ถูกต้อง
อืม
นะ
อืม
วันนี้ไทยประกาศสงครามกับจีนเหรอ พรุ่งนี้เราประกาศสงครามกับประเทศจีนเลยไหม หรือจะประกาศสงครามกับอเมริกา เราก็ประกาศสงครามได้แค่แถวแถวบ้านเราเองถ้าอยากทำแต่เราก็ยังไม่เคยประกาศสงครามไม่ว่ามันจะตัวเล็กตัวน้อยมันจะโกงแผ่นดินไปเราไปแล้วเท่าไหร่มันจะเอาภูเขาเราไปทั้งลูกเราก็สงบเสงี่ยมมาตลอดไม่เคยสู้ใครเลย แล้วเองจะมาสู้กับใคร
อืม
ก็ไม่เคยสู้ใคร ประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งถูกเราบุกรุกกันมาทั้งชาติตลอดประวัติศาสตร์เป็นพันปี เอาภูเขาเราไปเอาที่ดินเราไปแล้วก็งอ
เรารบกันเองไงคะ รบกับประชาชน
ก็ไม่ใช่ฮะ ก็ถามว่า ก็อยากจะถามที่เป็นคำถามอยู่ไงเราจะมีกองทัพไว้ทำไมอ่ะ ก็ลาวเขาก็มายึดเกาะไปแล้วก็ต้องยอม เกาะกลางเกาะแก่งกลางแม่น้ำโขงก็เป็นของเขาไม่ของเรา นะยอดภูเขาก็เป็นของเขาเรามีแค่ตีนเขาอะไรเงี้ย เขายึดภูเขาเขามายึดแผ่นดินยึดอะไรไปหมด เราก็ยอมเขาหมด
อืม
ที่ไหนไม่ยอมมั่ง ใต้ก็ใต้ก็โดนยึด พม่าก็ยึดไปบางส่วน เราก็ได้ไซบุรีไป
อืม เขมร
เขมรก็ได้ไป
อืม
แล้วก็อยู่เฉยๆแล้วก็ยอมแล้วจะเตรียมอาวุธไว้ทำอะไร
อืม
การชนะสงครามคอมมิวนิสต์ก็เพราะกฎเพราะการเมืองนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม ไม่ใช่ปืน ไม่ใช่รถถังไม่ใช่เครื่องบิน นโยบายทางการเมืองของ ป๋าเปรม ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
อืม
ก็เรียกเขากลับเข้ามาคุยกันสงครามคอมมิวนิสต์ก็จบ
อือฮึ
ธงก็ยังเป็นสามสีเหมือนเดิมไม่ใช่สีแดง
ค่ะ
ใช่ไหมก็ยังเป็นสามสีก็ชัดๆอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ผมถึงบอกว่า ทหารเขารู้สงครามเป็นยังไง
อืม
เขายอมถอยกันให้พวกเล็กไอเด็กเล็กๆข้างบ้านเพราะเขาก็อยากสร้างไมตรีไว้ เพราะเขาอาจจะมองว่าการเสียแผ่นดินไปแค่นั้นแต่ว่าเงินบาทเราไปปกครองประเทศเขาทั้งประเทศ
อืม
เขายอมเสียเส้นไอ้เกาะ ไอ้เนินกลางแม่น้ำโขงแต่เงินบาทมันข้ามไปทั้งทั้งทั้งไปเสลาวไปแล้ว เงินบาทบุกเข้าไปในพม่าจนถึงร่างกุ้งแล้ว การเสียแค่นั้นแล้วก็แลกการคุกปกเอ่อการบุกรุกได้ทางเศรษฐกิจมาอาจจะคุ้มก็ได้นี่ผมช่วยเขานะ
อืม อืม
ผมช่วยอธิบายเหตุที่เขาไม่เคยอธิบายเลย
เพราะฉะนั้นคือเท่าที่ดูท่าทีของใช้คำว่าเขาแล้วกันนะคะ ก็ยังดูนิ่งๆอยู่ จนมีการแซวว่าเอ๊ะรอนายกส้มหล่นหรือเปล่า ซึ่งไม่รู้ว่าใครจะรอนายกส้มหล่นบ้างด้วยนะคะ
มันไม่มีหรอกครับส้มหล่นผมเชื่อว่า คนเป็นแม่ทัพบก คนเป็นแม่ทัพบกสามคนที่เป็นลุงเป็นแม่ทัพบกทั้งสามคน รวมกันแล้วอยู่ในกองทัพบกมาสิบปี เป็นทหารตั้งแต่อายุยี่สิบ เกษียณหกสิบ เขารู้จักสงครามดี ในทุกรูปแบบ สงครามที่ใช้อาวุธ สงครามที่ใช้กล่องเลือกตั้ง ความพ่ายแพ้มันมองเห็นชัดอีกกี่ทีก็ยังเป็นแบบนี้ไม่เชื่อเลือกตั้งใหม่วันนี้เลย ยอมเสียไปหกเจ็ดพันล้านเลือกตั้งอีกทีคุณจะเห็นตัวเลขที่มากกว่าเดิม
ใช่
แล้วคุณเห็นการแพ้แพ้ที่หนักกว่าเดิม
อืม
นะ วันนี้พวกคุณมีแต่ล่อยหลอ ผมเชื่อว่ามันยุ่งเพราะอะไรเพราะนักข่าว
อืม
ตะบี้ตะบันถามแต่เรื่องราวที่มันไม่สร้างสรรค์
อืมอืม
พยายามให้เกิดการต่อสู้ เพื่อจะสร้างวิว
อืม
สร้างการสะสมของคนดูคนฟัง พยายามปั่นจิ้งหรีดสองตัวให้แม่งกัดกัน
อืม
สามหรือสี่ตัว
อืม
นะโดยความ มันในอารมณ์
อืม
โดยการ สนุกในอาชีพ
อืม
นะ วิธีที่การลุกขึ้นมาถามก็ดีไม่ว่าจะถามคุณพิธาเวลาให้แถลงก็ มันเป็นคำถามที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับนักข่าวในอดีต
อ๋อ
เขาไม่ได้ถามกันอย่างนี้
เรื่องการเก็บของบ้างล่ะ
คุณพิธากำลังถามเรื่องกำลังประชุมเรื่องแปดพรรคคู่ถึงนโยบายทั้งหมดจะทำอย่างนี้มันต้องถามเรื่อง เรื่องในนั้น เรื่องหุ้นว่าไงคะ เรื่องคุณตู่จะกลับว่าไงเขาจะรอฟ้อมหล่นอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่
อืม
อันนี้มันไม่ใช่วิสัย
อืม
คุณต้องไปดูฝรั่งเขาถาม บิลคลินตัน ไปดูเขาถามกัน นะเขาถามกันแบบไหน วันนี้เราอยู่ในสภาพที่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่มันทำให้เกิดความ กระทบกระทั่งความไม่ลงรอยยุคนให้กัดการ ระหว่างหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกับสิทธาธิวารีปั่นซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที
เดี๋ยวก็ไปเพื่อไทยบ้าง
แล้วก็เปลี่ยนกลับไปจับคนอื่นมาชนกันใหม่ นะ
อืม
ตรงนี้ที่สำคัญ
อ่า
เหตุที่มันมากมายวันนี้มันเพราะเรื่องนี้ด้วย
ถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณเผด็จพอจะสรุปได้หรือยังคะว่าใครจะได้เป็นนายกคนที่สามสิบ
วันนี้ สิบหกล้านเสียง และสิบสี่ล้านบวกกับสิบล้านตีรวมกันประมาณยี่สิบหกล้านเสียง
ค่ะ
ในเขาประกาศเขาจะอยู่ด้วยกัน
อ่าคุณหมอชลน่านบอกจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเลย
ถ้าค้านก็จะค้านด้วยกัน
อ่า
นะ ถ้าจะเป็นรัฐบาลก็เป็นด้วยกัน แต่การเป็นฝ่ายค้านมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะอะไรเพราะเขาเกินครึ่งไปแล้ว เมื่อเขาผนึกกันเป็นสองเป็นสองพรรคเขามีคะแนนเกินครึ่งอย่างชัดเจนและผสมได้อีกถึงสามร้อยกว่า คุณจะขัดขวางเขาได้ก็แค่ไม่กี่เดือนหลังจากนี้ไป เมื่อถึงสภาหน้าเหตุการณ์ก็จะไม่ใช่อย่างนี้แล้ว นะคุณจะไม่ได้เลือกนายกแล้ว แต่คุณจะใช้สิบเดือนของการ ของสิ่งที่อำนาจที่มีอยู่เนี่ย เพื่อสร้างความวุ่นวายไปอีกสิบเดือนในประเทศนี้เหรอ
อือฮึ
กลับไปเรื่องเดิม มันก็อย่างนี้อยู่ ตอนนี้ถ้าถามว่าแล้วใครเป็นนายก ในสองพรรคเนี่ยจะมีนายกสี่คน
ค่ะ
ตามกฎหมาย ตามกฎหมาย นะมีนายกสี่คน เมื่อผู้หนึ่งผู้ท่านหนึ่งท่านใดสองพรรคก้าวไกลล้มไปเพราะมีคนเดียว
อือฮึ
มีเพราะมีคนเดียว มันก็เหลืออีกสามคนทางฝั่งนี้
อืม ค่ะ
สามคนฝั่งนี้จะใครคนหนึ่งในสามคนฝั่งนี้ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันคือสาม สามคนสามมุมสามคนสาม สามความสำคัญเลย
เออ สามเจนด้วยด้วยนะคะ
ฝั่งหนึ่งกฎหมาย
อืม
ฝั่งหนึ่งเศรษฐกิจ
อ่า
ฝั่งหนึ่งการเมือง
อ่า
นะสามมุมคุณจะเลือกคนไหนที่เหมาะกับสภาพจากนี้ไปอีกสามอีกอีกหกเดือน
อือฮึ
ใช่ไหมฮะอีกหกเดือนจะเอาใครเท่านั้นเองเพราะนั้น
อืม
เมื่อถ้าคุณพิธามีอันเป็นไป ด้วยเวทกลมนต์คาถา มันก็จะเหลือว่าสามเขาก็จะเขาก็จะถามว่าแล้วฝั่งนี้จะเอาใครเป็นก็มาคุยกัน
แล้วถ้าถามคุณเผด็จอ่ะ
ถามผมบางคนก็ว่าในสามมุมนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่มีอยู่นี้ต้องใช้ใครจะใช้นกกฎหมายไหม
ดู ดูตามสถานการณ์ใช่ไหมคะ
ฮะใช้กฎหมายไหมถ้ามันเต็มไปด้วยเล่ห์กลมนต์คาถาก็ต้องใช้นกกฎหมายมาเป็นนายก
อืม
ถ้าเราสงบราบคาบเรียบร้อยดี เราก็ต้องใช้นักเศรษฐกิจ
อืม
นะฮะ สำหรับอุ๋งอิงนะผมเห็นด้วยกับคุณหญิงพจมานเด็กยังเด็กอยู่ยังไม่ควรเอามาใช้งาน
อืม อืม อ
นะ
ื
ผมก็คิดว่าครอบครัวชีวะก็ต้องเซฟเธอไว้ก่อน
ม อืม
นะนอกจากจะมีเหตุ ที่ ฝั่งหนึ่งขอให้เป็นเขาอุ๋งอิงมา
อืม request อย่างเงี้ยเหรอคะ
มีคำขอร้องมามีการบอกต้องเป็นคนนี้อาจจะขัดไม่ได้ก็อาจจะยอม
อืม
นะแต่น่าจะเป็นคนสุดท้ายที่พรรคครอบครอบครัวจะเลือก
อืม
นะ
อืม อืม อืม
ถ้าต้องให้เลือกโดยเสรีโดยโดยโดยสบายใจนะคุณอิงก็จะเป็นคนสุดท้าย
อื
แต่ถ้า
ม
เป็นทางเกมไกลทางการเมืองคุณอุ๋งอิงก็จะเป็นคนแรก
อืม
คนแรก
อืม อืม อืม
เพราะการที่ครอบครัวชินวัตรต้องเอาอุ๋งอิงมามาเป็นนายกในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยการเรียกร้องขนาดนี้มีนักร้องมากมายที่ร้องโดยไม่มีคุณภาพ แล้วก็มีองค์กรอิสระมากมาย ซึ่งก็ ยังมีความแคลงใจในเรื่องความเป็นอิสระ อุ๊งอิ๊งก็จะไปอยู่ในชะตากรรม แบบเดียวกับ
ที่ตระกูลชินวัตร
หลายๆคนที่เป็นมาแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นฮะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ตรงสามทางเลือกนี่เอง
อื
นะฮะ
ม
อีกทางเลือกหนึ่ง
ค่ะ
ก็เมื่อรัฐสภาทั้งหมดเนี่ยเป็นเสียงส่วนใหญ่อะไรจะได้แล้วเนี่ยนะ แล้ว มีเหตุให้นายกทั้งสี่คนเนี่ยเป็นนายกไม่ได้ในสองพรรค
อืม
ประธานสภาก็หาคนนอกเข้ามาได้
มันจะไม่กระโดดไปที่พรรคอันดับสามเหรอคะถ้าสมมุติว่าสองพรรคนี้
มันไม่ผ่านสองร้อยห้าสิบมันอันดับสามมันจะมาจากไหนอ่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าถ้าไม่มีสวด้วย แล้วประธานสภาเนี่ยสามารถเอานายกคนนอกเข้ามาได้
แต่ก็ต้องอาศัยเสียงของสมาชิก
พออยู่แล้วเขามีสามร้อยเสียงเนี่ย สามร้อยเสียงในห้าร้อยมันก็มันก็สามในสองเลยไปแล้ววันสามร้อยบวกบวกไปแล้ว
ไม่ใช่ค่ะสามเอ่อ
ไม่เอาเจ็ดสิเราเอาเสียงผู้แทนเอาเสียงไอ้เสียงสสก่อน
แต่เขาใช้ของสองสภานะคะ
ยังสิเราเราพูดไปถึงอีกว่าในอนาคต อีกสิบเดือนก็ไม่มีแล้วสิบเอ็ดเดือนก็ไม่มีแล้วนี่
อื
ใช่ไหมฮะก็ต้องมองเขาวันนี้เขาผมคิดว่าพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเขามองข้ามสวไปแล้ว
มอืม อื
เองจะทำไงก็ทำไป
ม
อีกสิบเอ็ดเดือนกูก็ทำกูได้ นะไม่ได้
อืม
เขาไม่ได้มองพวกคุณมีความหมายอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกอย่าไปสำคัญตัวผิด นะฮะ
คุณพาเดชเชื่อข่าวที่เขาพยายามพูดเรื่องเพื่อไทยจะแบบไปฟอร์มกับอีกฝั่งหนึ่งไหมคะ
ผมไม่เชื่อแล้วเมื่อก่อนก็คิดว่าเป็นไปได้ แต่ถึงวันนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้ตามนั้นละมันมีเรื่องราวที่พูดไม่ได้มากมายบนโต๊ะนี้
อ๋อ
ที่ทำให้ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แล้ว
อ๋อสูตรนั้นไม่แล้วนะคะ
การเมืองเราเนี่ยมันมีอยู่ข้างบนเนี่ย ส่วนหนึ่งเหมือนภูเขาน้ำแข็ง อีกแปดส่วนจมอยู่ข้างล่าง ไอ้แปดส่วนจมข้างล่างทำให้ยอดภูเขาน้ำแข็งมันโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำ แต่ในไอ้แปดส่วนข้างล่างบางอย่างก็พูดไม่ได้ไม่เหมาะสมเพราะมันไม่มีหลักฐานที่จะมา
อืมอืม
มาเอามายืนยันคำพูด
อืมอืม
มันเป็นแค่ความรู้สึก
อืม
มันเป็นความจริงที่ ที่อยู่ใต้น้ำซึ่งเรามองไม่เห็น
อืมอืม
นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ต้องมองกัน
เพราะฉะนั้นก็ตามคำพูดของคุณหมอชลน่านเลยที่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
คุณหมอชลน่านแกไม่ได้พูดคนเดียวเพราะแกไม่ใช่เจ้าของพรรคแกเป็นผู้หัวหน้าพรรคเท่านั้น เจ้าของพรรคคือคนทั้งหมดในพรรค นะนั่นก็ต้องสิ่งที่เขาพูดคือพรรคพูด
อืมอืมอืมค่ะ
สิ่งที่พิธาพูดคือพรรคพูด
อือฮึ
นะเขาเป็นคนที่รับมอบให้พูด
อืมอืม
แต่เมื่อเขาสองคนพูดตรงกัน แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็ทำให้เขาต้องอยู่ตรงนี้ด้วยกัน
แล้วสิ่งที่มีการพยายามจะบอกว่าเพื่อไทยต้องทำให้ประเทศมันเดินไปข้างหน้าได้ไม่หยุดชะงักอยู่กับที่ถ้าไม่มาจับกับอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อไทยเขาเป็นรัฐบาลเขาอยู่การเลือกตั้งเป็นผู้ชนะมาแล้วเนี่ย สิบเจ็ดสิบแปด ปี ชนะมาตลอด ถ้านับทั้งสิ้นด้วยก็ยี่สิบกว่าปี วันแรกที่เขามาเข้ามาเขาสู้กับพรรคใหญ่มากคือพรรคประชาธิปัตย์ เขาชนะ แล้ววันนี้ประชาธิปัตย์อยู่ไหน ถ้าวันนี้เพื่อไทยรบกับก้าวไกลในสไตล์เดียวที่พรรคประชาธิปัตย์รบกับไทยรักไทย
อืม
อีกสี่ปีข้างหน้าเราจะเห็นเพื่อไทยอยู่ตรงที่ประชาธิปัตย์อยู่ เราจะเห็น
อืม
อย่าลืมว่าคนวันนี้ คนไทยทั้งหมดไม่ใช่ฝูงวัวฝูงควาย
อืม
คนไทยทั้งประเทศกินข้าวไม่ได้กินหญ้า
อืม
เขาไม่นิยมในฟาง เขาเอาฟางไว้รองนั่งไม่เอามาใส่ปาก ใครก็ตามที่คิดว่าคนไทยเนี่ยยังกินฟางอยู่ คนคนนั้นก็ต้องเป็นควายเท่านั้นเอง
อืม
ถึงจะเห็นว่าคนไทยกินฟาง
อืม
พวกเขาเป็นคนกินฟางเขาถึงเห็นคนอื่นเพราะคนไทยกินข้าว พวกเขากินฟางกันอยู่
อืม อืม
นะ แล้วมือถือ สอนคนที่โง่ที่สุดในประเทศ ให้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
ค่ะ
มือถือหนึ่งเครื่อง
อือฮึ
นะแต่ในวันนี้คนไทยมีมือถือมากกว่าพลเมืองไทยนะ
อืม
คนนึงมีสองเครื่อง
<chuckles> เออใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอย่าได้มองคนไทยแบบเก่า อย่าสงสารว่าคนไทยโง่เง่าเต่าตุน
อืม อ่า
วันนี้เขาต่อสู้กันเพื่อให้พวกเขาดีขึ้น ผ่านพรรคการเมืองหนึ่งพรรคไม่สำเร็จผ่านแม่งสองพรรค ถ้าไม่สำเร็จมันจะมีพรรคที่สามเกิดขึ้น และในที่สุด ทั้งหมดจะลงกล่องด้วยเสียงทั่วทั้งหมดเป็นเสียงเดียว
อือฮึ
ไม่เชื่อคุณลองจัดตั้งอีกอีกเลือกตั้งอีกสักสามครั้งในปีนี้เลย
<chuckles>
นะอีกสามครั้งจัดไปเลยพรรคที่ไม่ใช้ตังค์จะชนะตลอด
อา
แล้วพวกคุณจะไม่เหลือเลยที่คุณโกงไปไว้ ครอบงำเงินไว้เยอะแยะ สร้างรายได้ไว้มือมา มาสร้างมาซื้อผู้แทนสามคนร้อยแปดสิบล้าน เอาฮะเอาอดีตผู้แทนหกสมัยมาด้วยโดยการซื้อตัวมาแปดสิบล้านคิดว่าใช้ยี่สิบล้านเหลือสี่สิบแล้ววันนี้คะแนนพวกคุณอยู่ไหน
อืม
อยู่ไหน แม้กระทั่ง ผู้แทนเก่าในพรรคที่ มีคะแนนนี้กระแสเยอะแยะยังหลุดเลยนี่มันความฉลาดของมนุษย์จริงๆนะความฉลาดของคนจริงๆขนาดคุณอยู่ในพรรคที่มีกระแสและมีกระสุนมาหือมาคุณยังหลุดเลย
ค่ะ เออใช่
นี่มันแปลว่าคนมันฉลาดมหาศาลแล้วคนไทยอ่ะ
อืม
รู้จักเปลี่ยนแปลงมหาศาลรู้จักวิธีสู้วิธีรบกระสุนครบ
อืม
หยิบกระสุนมาแล้วก็เอาไปเอาหัวออก
ใช่ใช่
เอาดินปืนมาหุงข้าว
<chuckles>
ฮะแล้วก็ไปลงคะแนนในคนอีกคนหนึ่งเจ็บปวดมาก
ใช่ใช่ ใช่ อา
น่าเจ็บปวดมาก
ถ้าอย่างนั้นคุณเผด็จคิดยังไงที่มีบางคนพยายามปรามาสด้อยค่าดูถูกว่าแบบ เช่นคุณพิธาไม่มีวุฒิภาวะบ้าง หรือว่ารัฐมนตรีคลังของก้าวไกล เช่นคุณสิริกัญญาตันสกุล อุ้ยยังเด็กเกินไปหรือเปล่า คือพยายามจะปรามาสในหลายๆคนของก้าวไกล
ก็คนเฒ่าคนแก่จำนวนมหาศาลคนรุ่นราวคราวเดียวกับผมหรือก่อนหน้าผมหรืออ่อนกับผมในวันนี้ ทำประเทศให้เป็นวีอย่างวันนี้ แล้วคุณจะคิดถึงคนพวกนั้นอีกเหรอ คุณไม่เสี่ยงเหรอ ที่จะเอาคนรุ่นใหม่มาทำ
อืม
คุณจะคนรุ่นผมไปเกี่ยวข้าวในท้องนา ผมนั่งได้ครึ่งชั่วโมงก็เป็นลมเร็วตรงนั้นละ นะ ไม่ไม่ใช่เวลาของพวกเราแล้ว
อืมอืม
นะ วันนี้คุณใช้มือถือได้แค่ไหน
อืม
นะเอารัฐมนตรีคลังมา แล้วมาเล่นมือถือกัน ยังสู้ลูกไม่ได้เลยไม่อย่าว่าแต่คนนอกบ้าน
ค่ะ
วันนี้ความรู้มันไม่ได้อยู่กับไอ้กองกระดาษ ที่ผู้เฒ่าในกระทรวงต่างๆไม่นำเสนอขึ้นมา
อือฮึ
เพราะคุณจะมาถึงคนที่เสนอเอกสารคุณก็ต้องแก่พอ คุณไม่เห็นเหรือว่า ไอ้มือถือที่เราใช้ทุกวันนี้มันเกิดจากคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวนะ
อืม
เขาสร้างกันขึ้นมา
อืม
สตีฟ จ็อบส์เขาอายุเท่าไหร่
ค่ะ
บิลเกตอายุเท่าไหร่ตอนทำไอ้แอปเปิล
อือฮึ
บิลเกตทำแอป ทำแมคกินทอชทำเครื่องมือเขาในโรงรถ ในบ้าน
อือฮึ
ประกอบประงมขึ้นมาคนสองสามคนอายุ ยังไม่จบการศึกษาเลย ต้องทิ้งงานการการศึกษาสแตนฟอร์ดแล้วไงเนี่ย แล้วก็ออกมาประกอบ เพราะเขามองว่าโลกจะเป็นยังไงเขาก็นั่งนั่งมงมงาหลาทำกันอยู่สองสามคน ถ้าเป็นประเทศไทยบิลเกตติดคุกตั้งแต่วันแรกที่มาตั้งมามาคิดเรื่องนี้แล้ว เพราะ เองในทำเรื่องเกี่ยวกับคลื่นที่มันเป็นละมันมันขัดต่อ
กฎหมาย
เอ่อกฎหมายความมั่นคง
อืมใช่
ใช่ไหมความมั่นคงคุณไปคิดเครื่องมือสื่อสารที่ประเทศชาติเขาต้อง เขาจะปะทำแต่ซื้อเออเขาจะทำแต่ซื้อไม่เคยคิด
อืม
นะ ติดคุกละ
อืม
ว่า คนที่สร้างอเมริกันมา โทมัสเอวาเอดิสันคนทำไฟฟ้า เขาก็ทำตั้งแต่เขาเด็กๆเขายังไม่ใช่ผู้ใหญ่เลยตอนที่เขาทำโลกมันเป็นโลกของคนรุ่นหนุ่มอเล็กซานเดอร์มหาราช อายุยี่สิบปีเอากองทัพ ชนะคนทั้งโลก
อืม
ทำสงครามตายอายุสามสิบสามแต่ปกครองโลกไปแล้วเกือบครึ่งโลก
ค่ะ
มาจากมาจากอายุยี่สิบ
อืมอืมอืม
ยี่สิบ เคนเนดี president ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นนายกอายุสี่สิบสี่
อืมอืม แต่คุณเผด็จก็ถือว่าตามโลกเหมือนกันนะคะนี่เห็นใน TikTok บ่อยมากเหมือนกันนะคะ <laughs> ทำไมช่วงนี้เห็นใน TikTok
ผมเป็นห่วงว่า
อ่า
คนแก่คนเฒ่า จะจุดไฟเผาบ้านเผาเมืองขึ้นมาเอง
อืม
ผมก็เลยต้องออกมาเตือน ออกมา ติ๊งต้องติ๊กต๊อกไปเนี่ยด้วยความติ๊งต้องเนี่ยเตือนว่าเฮ้ยอย่า
<laughs> ค่ะ อ่า
อย่า พวกเราอยู่กันอีกไม่กี่วันแล้ววันนี้กินข้าวสำลักข้าวก็ตายแล้ว
อืมอืมอืม
ตายตอนกินข้าวกินน้ำก็ได้เพราะนั้นวันนี้
ค่ะ
ให้คนที่เขาอยากทำเขาทำเราคอยดูแลเขาคอยเตือนเขาอย่าขัดขวาง
อืม อืม อ่า
แค่นั้นแหละ
ชัดเจนนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูริปฏิภาณขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ